มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวโพสต์ตะลึง กลางงานศพ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ชีวิตพลิกชั่วข้ามคืน สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากองสลากประกาศผลการออกรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม รางวัลเลขท้ายสองตัว ได้แก่หมายเลข เจ็ดสาม ค่ะ ล่าสุดนะคะ มีสมาชิก Facebook ท่านหนึ่งได้โพสต์ภาพของลุงคนหนึ่งซึ่งกลายเป็นผู้โชคดี ถูกรางวัลที่หนึ่งกลางงานศพ พร้อมกับภาพของลุงแล้วก็ครอบครัวถือรูปญาติที่เสียชีวิต พร้อมกับลอตเตอรี่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม ซึ่งตรงกับรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ รับเงินไป หก ล้านบาทเอาไว้ในมือเลยค่ะ หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ป้ายแดง เป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั้น น้อยคนจะได้รับโชคแบบนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ